ตอนนี้คอยมาซื้อนกแอ่น อยู่บ้านนาฮังน้อยเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตพี่ละนี่ เฮ็ดนั่นเลิกเอาวะอันนี้นะ
ต่อเอา
ต่อเอาเพื่อตัวน้อยก็ได้ซะ
เอานกแอ่นนกแอ่นอันอันนี้ได้มันน้อยเด้
อืมสัมปมือใหญ่สัมปมือเลยเนาะ ตัวละสามพันกีบผมพี่น้องเอ้ย คอยเอามากินลองเบิ่ง
อืม แซ่บเด้
สามพันเอ้ยมีแม่นสามพันเลยหกสิบพันสาวโต
พันซาโต
ไปเบิ่งเขาต่อก่อนกระเทินนี่มาฮอดพีละต่ออยู่พูนทงหน้าพูนนะฮะเปิดเสียงโยเออมันลงมาเนาะ แล้วก็มีตัวล้ออีกนะ เฮ็ดทำท้าจะบินอยู่ จังเถิงผู้บินว่อนว่อนแซวๆแล้วบินมานะพวก
เออ
เออเป็นว่าตอนค่ำๆก็นี่ละลาย
อืมหลายเป็นร้อย
อืม มื้อนี้ได้จากโตแล้วมื้อนี้ตอนค่ำนี่นะ
ก็ได้สองร้อยบ่
ป้าโตได้รับสองร้อยแล้วโธ่
แน่ได้ตัวนึง
อ๋อได้ตัวหนึ่งกู
มันมีแค่นั้นหลาย
ได้แล้วตัวหนึ่ง อ๋อ นางบินว่อนอยู่ตั้งเทิงผู้ก็ได้ ตุ่มนี่ก็มาทำท้าอยู่อ้อแล้วในสองโตนี่พี่
บ่มีออดอน
อืม
มันเมียนอัด
อ่าคุณน่ะเป็นลกขนอยู่ผู้
มาแล้วมาแล้วชอ เอาไว้
ผู้สาวลกขนอยู่ก็มี
เจ้าเจ้ามันมาหลายแล้ว
ได้แล้วก็ลกขนทาแล้วเนาะ
จงตายถึงแล้วสิจ้อย
ลกขนไว้ขนาด อย่ามันจ้อยว่ากันทะปะไปหึงเพิ่นเอา คนทั้งเริ่มมาซื้อกินส่วนหลายนะ แต่ไก่ผู้บ่
แถวสวรรค์
อืม
สวรรค์ก็ซื้อ
เขาสั่งมาแต่ไก่พวกก็มีเนาะ
แม่น
โอ้ตอนนี้ระบายสามกว่าๆมันก็เลยไม่ค่อยได้ลงมากันถ้าตอนค่ำๆแดดอ่อนๆนะ
เด็ดอ้อหรือซ้ำสิเบิ้ง
หรือว่ามีมีแดดเลยนะเนาะมันมักบินตามท้องฟ้านะ
ตอน
นะเสียงนั่นเสียงนั่นขี้โตะมันเทมันลงมานะจอดจอดจอดอยู่ โอ้นะเพิ่นลกได้หลายแล้วโธ่เบิ่งเนื้อหัน หลายโตแล้วปู
ยังมีหลายอัน
ยังมีหลายนี่เพิ่นเอานะ
ยังมีหลาย อืม
เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเช้าเด้เพิ่นเอา
เยอะเห็น เยอะเบิ้งตอนค่ำๆเด้อตอนตอนค่ำๆ
อืม ได้สองโตแล้วบัดนี้พู
มันพุ่มมาบัดนี้มาหลายแล้วบัดนี้
โอ้เริ่มมาหลายแล้วพู
อืมเริ่มมาเริ่มมาแล้ว
อืม
เด็ดมันคือจะอ่อนแล้ว
มาเบิ่งตอนค่ำๆเด้คือเลยได้หลายเซ็ตเซ็ตเซ็ตหลายแล้วมาหลายแล้ว
เออ
มาตีตีตี เอา ไป
ไอ้ตัวหนึ่ง
เบะตามพวกมัน
โอ้หลายเฮาหลายเฮาแล้วพู
เอาเลยเออได้สองสาม
อ้าวได้สามตัว
โอ้ยตำลานตายเลยมันนี่แล้ว
ตัวนี้ตำไม่ซื้อ
ตาตองแน่แล้ว
ตำแต่ซื้อก็ได้ตัวนั้น
เออ เออมันถึกข้าวมันนะมันตายแล้วนะ
อืมของของอยู่นะ โคเป็นคบโคเดียวได้ที่เฮ็ดแบบนี้นะอยู่ในบ้านนาฮังน้อยเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตซุมเฮานี่นะ เพิ่นว่าว่าตอนค่ำๆแล้วคนแล้วมาเบิ่งเต็มอยู่นี่ มาโหแซวแซวมาลุ้นอยู่ว่ามันได้จักโตแต่ละเธอนะ โอเคเดี๋ยวเธอนายังมาถ่ายคลิปยาวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อคอยกะลองเอาเมื่อลาบกินก่อนเมื่อปิ้งกินก่อนมันละแซ่บซำเด้อ คันถ้าแซ่บอีหลีก็เป็นลูกค้าประจำเพิ่นก็มีได้
เออ